ค่าคอมจากการเป็นนายหน้าแอปช้อปปิ้งวันละ สามร้อยถึงสามพัน ทำได้จริงค่ะ และอยู่กับบ้านด้วย ใช้มือถือหนึ่งเครื่อง แล้วก็มีอินเทอร์เน็ต ทำผ่านสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่เรามีแบบฟรีๆ เช่น เฟซ ไลน์ Instagram YouTube หรือว่าช่อง TikTok แบบนี้ ก็สามารถที่จะสร้างค่านายหน้าหรือว่ากำไร โดยที่คุณอยู่กับบ้านไม่ต้องออกจากบ้าน อันนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่หลายๆคนตามหา บางคนก็ยังไม่เชื่อว่าเรื่องราวแบบนี้มีอยู่จริงๆนะคะ อันนี้คือโค้ชพิสูจน์ให้ดูเลยว่าทำได้จริงๆนะคะ อย่างเช่นนะคะ ของโค้ชเนี่ยวันเดียวเนี่ยมาที่ หกพันสามร้อย จากการที่ อยู่กับบ้านมือถือหนึ่งเครื่อง แล้วก็ทำเป็นนายหน้าแอปช้อปปิ้งนะคะ การเป็นนายหน้าเนี่ยข้อดีของการเป็นนายหน้าเนี่ยคือเราไม่มีความเสี่ยง เพราะว่าเราไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องแพ็ค ไม่ต้องส่ง ที่สำคัญไม่ต้องขาย มันมีระบบ เอ ไอ ช่วยขาย แต่สิ่งที่เรานะคะ อาจะต้องเขาเรียกว่าสิ่งแรกเลยเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องลงทุนคือลงทุนเรื่องของเวลา มาเรียนรู้เอาความรู้ ความรู้มาก่อนเงินเสมอ โค้ชเน้นเรื่องของความรู้ เพราะว่าโค้ชไม่เคยทำออนไลน์มาก่อนเลยนะคะ ไม่เคยทำนายหน้าออนไลน์มาก่อนด้วย ที่นี่ที่แรกแล้วก็ครั้งแรก หนึ่งปีนะคะ ที่โค้ชทำแบบเนี้ยรับมาแล้วเจ็ดหลัก ในหนึ่งปี แล้วก็ตอนนี้มีรายได้หลักแสนต่อเดือน เช่นวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยได้มา หกพันสามร้อย แล้วก็กำไรได้มาประมาณแสนหนึ่งแล้ว ซึ่งเมื่อก่อนเราทำงานประจำเนี่ยเงินเดือนหมื่นกว่าบาท หมื่นแปด ทำมาสิบปียังไม่ขึ้น สองหมื่น เลยนะคะ ปีนึงขึ้นไม่ถึงห้าร้อยบาทด้วยซ้ำ แล้วหัวหน้าฝ่ายของเราได้ประมาณ ห้าหมื่น ผอ.ได้ประมาณ หกหมื่นห้าพัน ซึ่ง ในงานประจำเนี่ยมันมีเพดานของรายได้เราไม่สามารถกำหนดรายได้ด้วยตัวเอง เราจะเอาหลักแสนเป็นไปไม่ได้เลย แต่ในงานงานนี้นะคะ เป็นเรื่องของนายหน้าเนี่ย ที่เราไม่ต้องไปลงทุนสต็อก ไม่ต้องแพ็ค ไม่ต้องส่ง ไม่มีความเสี่ยง ตรงนี้เราสามารถกำหนดรายได้ด้วยตัวเอง มันไม่มีเพดานของรายได้ เขาจ่ายตามความขยันและความสามารถ เขาทำเป็นหน้าแอปช้อปปิ้งนะคะ ที่ไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องแพ็ค ไม่ต้องส่ง ไม่มีความเสี่ยง เรามาเป็นนายหน้าช่วยเขาสร้างยอดดาวน์โหลดโปรโมทแอป ผ่าน ไอ ดี Code ของเรา เกิดมีลูกค้าไปช้อปปิ้งนะคะในแอป เขาก็จะจ่ายค่านายหน้าให้กับเราทีละ สามร้อย หกร้อย แปดร้อย บาท ซึ่งเยอะมากๆนะคะ โค้ชก่อนมาทำเนี่ยตรวจสอบทุกอย่างเลย เพราะว่าอดีตเนี่ยเคยทำงานประจำ เราออกจากงานประจำ ขายของตลาดนัดนะคะ กรีดยางทำสวน ขายตรง ขายประกันชีวิตนะคะ โอ้ยทำมาสารพัดเลย เทรด ฟอเร็ก แล้วก็ลงทุนแชร์ลูกโซ่นะคะ ที่เกิดวิกฤตในชีวิตก็จากการลงทุนแชร์ลูกโซ่ หมดไป ห้าแสนนะคะ กู้หนี้ยืมสินเข้ามา พอตอน คือเราลงทุนเนี่ย เราเกิดความโลภอะเราอยากจะได้เยอะได้มากนะนะคะ แต่เราไม่มีความรู้อะ เราก็เลยโดนหลอกนะคะ เขาปิดแพลตฟอร์มถอนเงินไม่ได้ พอถอนเงินไม่ได้ปุ๊บเราก็เป็นหนี้ถูกไหมคะอ่าไม่มีตังค์จะไปจ่ายเจ้าหนี้นะคะรถสี่งวดจะถูกยึด สารพัดโดนหมายศาลของแชร์ลูกโซ่ด้วยความไม่รู้ของตัวเองนะคะแล้วก็โอ้โหเงินติดตัวนะคะแบงค์ยี่สิบสักแบงค์ก็ไม่มีโดนทวงหนี้ด่าประจานลงเฟซสารพัดคือชีวิตตอนนั้นสามเดือนสุดๆกับชีวิตหาทางออกไม่เจอมืดแปดด้านแล้วต้องอยู่กับบ้านแบบเนี้ยไปไหนไม่ได้ไม่มีตังค์เติมน้ำมันรถ แจกตังค์จะกินข้าวยังไม่มีเลยโทรศัพท์ยังโดนตัดนะคะช่วงนั้นน่ะ แต่ก็พยายามหามาเติมเน็ตให้ได้เพราะว่าเราต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะคะแล้วโค้ชก็ อยู่กับตัวเองประมาณสามเดือนเนี่ย หาวิถีทาง <coughs> ว่าจะทำงานไหนดีนะคะ เราก็คิดว่าเอ๊ะ <coughs> ถ้าเราอยู่บ้านเนี่ย มันมีมือถือเนี่ยมันมีงานไหนบ้างที่เราอยู่กับบ้านแล้วทำใช้มือถือทำเงินได้แล้วตอนนั้นก็คิดจินตนาการไปถ้ามันได้หลักแสนต่อเดือนนี่เรารอดเลยนะ นะคะแล้วมันจะมีงานไหนอ่ะที่มันสามารถทำให้เราได้หลักแสนต่อเดือนโค้ชก็ไปเจอในช่อง TikTok คือเป็นนายหน้าออนไลน์แล้วเราก็เปิดใจ นะคะเรียนรู้กับมัน สองชั่วโมงที่เขาให้เราไปเรียนฟรีนั่นแหละโค้ชตั้งใจเรียนมากๆเลยนะคะแล้วโค้ชก็ศึกษาเลยค่ะว่ามันจริงหรือเปล่ามันโอ้โหมัน มันมีทั้งพม่ากัมพูชาไทยลาวทำได้หมดเลยอะนะคะเปิดโอกาสให้ทำได้หมดเลยแล้วโค้ชก็มองว่าเฮ้ยถ้างานนี้มันเป็นของจริงนี่คือมันเป็นโอกาสนะแต่ฉันขอตรวจสอบก่อนนะคะว่ามันใช่ของจริงหรือเปล่านะคะสิ่งที่โค้ชตรวจสอบนะคะก็จะมี
พยายามขยายผล
เจ้าของ
การของเฮีย
มีตัวตนจริงๆไหมอ่าวิสัยทัศน์เป็นอย่างไรที่นี่นะคะวิสัยทัศน์ของเจ้าของเนี่ยคืออยากจะช่วยเหลือคนจริงๆอยากให้คนสามารถสร้างรายได้จากแอปแอปนี้สองเขาดูเรื่องของสินค้าดีจริงหรือเปล่าเกรดพรีเมียมหรือเปล่าถ้าสินค้าไม่ดีฉันไม่ทำนะเพราะว่ากินครั้งเดียวนะคะไม่ได้ผลนะคะหรือว่าไม่มีอ่าเขาเรียกว่าไม่ได้มาตรฐานเนี่ยก็ไม่เอาแล้วนะคะสามเขาดูเรื่องของ ใบจดทะเบียนค่ะบริษัทจดทะเบียนถูกต้องหรือเปล่านะคะที่นี่จดทะเบียนถูกต้องทุกอย่างมีใบสคบสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเพราะฉะนั้นคนที่จะมาทำนายหน้าเนี่ยคุณต้องมีอายุสิบแปดปีขึ้นไปไม่เกินหกสิบห้าปีนะคะแล้วก็มีใบพพสองศูนย์เสียภาษีให้กับสรรพากรรัฐบาลถูกต้องตามกฎหมายทุกทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็มีใบจดทะเบียนพาณิชย์นะคะเป็นการจำหน่ายสินค้าผ่านสื่อออนไลน์ตรวจสอบได้หมดทุกซอกทุกมุม หลังจากนั้นโค้ชดูองค์ประกอบสุดท้ายนะคะจ่ายเงินยังไงที่นี่จ่ายค่านายหน้าให้กับเราเยอะมากๆค่ะทีละสามร้อย หกร้อย แปดร้อยบาทและที่สำคัญระบบการถอนเงินง่ายมากๆถอนเงินได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ขั้นต่ำในการถอนเงินสามร้อยบาทสูงสุด ห้าหมื่น บาทต่อวัน ทุกๆการถอนเงินเขาก็หักภาษีนะที่จ่ายนำส่งสรรพากรอย่างโค้ชเนี่ยนะคะตอนนี้ได้หลักแสนต่อเดือนอยู่กับบ้านแบบชิวๆเนี่ยก็เสียภาษีปกติเลยนะคะมีใบเขาเรียกว่ามีใบห้าสิบทวินะคะให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปจ่ายสรรพากรได้และใครก็ตามที่มีรายได้เกินล้านแปดต่อปีคุณก็จะต้องจดในรูปของบริษัทนะคะไม่งั้นคุณจะเสียภาษีบุคคลธรรมดาแพงโค้ชตรวจสอบทุกอย่างเฮ้ยนี่คือของจริงนะคะลงมือทำจริงๆช่วงแรกนะคะอาจจะได้แค่หลักร้อยต่อวัน เดือนหนึ่งหลักพันนะคะแต่พอเราเขาเรียกว่าเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้เริ่มมีทักษะนะคะเริ่มเกิดการลงมือทำมันได้จริงๆค่ะวันละหลักพันวันละหลักหมื่นนะคะเดือนหลักแสนได้จริงๆแต่คนใหม่นะคะที่จะเข้ามาในงานงานนี้นะคะโค้ชขออย่างหนึ่งคือขอให้พี่เรียนรู้ก่อนเพราะว่าโค้ชเองก็เรียนรู้มาก่อนอยู่ๆมันไม่ได้หลักแสนต่อเดือนเลยนะคะทุกอย่างต้องเรียนรู้เรียนรู้บวกการลงมือทำเนี่ยสามารถทำได้จริงๆนะคะแล้วก็ที่เนี่ยหลักฐานตัวเป็นๆอ่ะเขาเปิดมาแล้วสามปีนะคะสี่ประเทศไทยกัมพูชาพม่าลาวแล้วก็เปิดโอกาสให้คนต่างชาติก็คือกัมพูชาพม่าลาวเนี่ยเขาสามารถทำหลักแสนต่อเดือนได้เขาสามารถมีรายได้รวมหลักล้านเนี่ยคือเราหูอึ้งมากนะคะแล้วเราเป็นคนไทยเนี่ยทำไมเราจะทำไม่ได้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีกลุ่มสอนงานแบบจับมือทำทุก step ทุกขั้นตอนไม่ต้องกลัวจะทำไม่ได้ไม่ต้องเก่งไม่ต้องจบสูงนะคะขอแค่คุณมีความตั้งใจมีใจที่อยากจะพลิกชีวิตนะคะหรือว่าคุณเจอวิกฤตปัญหาตอนนี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นค่างวดรถที่ยังไม่ได้จ่ายนะคะหรือว่าอาจจะเป็นดอกรายวันร้อยละสิบร้อยละยี่หมวกกันน็อกโค้ชเจอมาหมดตรงนั้นหรืออะไรก็ตามที่คุณมีวิกฤตอยู่เนี่ยหรือคุณหาทางออกไม่เจอเนี่ยคุณมาเปิดโอกาสให้ตัวเองได้หาช่องทางการสร้างรายได้ใช้เวลาว่างวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงอาจจะหลังงานประจำหรืออาจเวลาว่างของเราสามารถทำได้หมดเลยแล้วเราไม่ต้องออกจากบ้านงานนี้คือโอกาสโลกเปลี่ยนไปแล้วนะคะยุคนี้ ถ้าเราไม่ปรับตัวเราอยู่เหมือนเดิมทำงานเหมือนเดิมมีความรู้เท่าเดิมทักษะเท่าเดิมทำเงินได้เท่าเดิมเพราะฉะนั้นการที่เรารายรับไม่พอกับรายจ่ายเนี่ยคือ เราต้องหาเพิ่มนะคะหาเพิ่มในที่นี้คือเปิดเขาเรียกว่าเปิดโลกใหม่เลยนะคะว่าวิธีการทำงานออนไลน์โดยที่เราไม่ต้องออกจากบ้านทำอย่างไรที่นี่บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับคนที่เจอวิกฤตนะอ่านะคะแล้วก็โค้ชก็มีกลุ่มสอนงานแบบจับมือทำทุก step ทุกขั้นตอนไม่ต้องกลัวจะทำไม่ได้นะคะแต่สำหรับคนใหม่เนี่ยให้เรียนสองชั่วโมงก่อนเดี๋ยวโค้ชจะบอกช่องทางการเข้าเรียนสำหรับคนที่อยากเรียนนะคะสองชั่วโมงก่อนนะคะไปที่หน้าช่องของโค้ชเลยนะคะบรรทัดที่สามอ่านะคะไปกดที่ลิงก์นี้ได้เลยนะคะคุณสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็นะคะพิมพ์ชื่อเล่น slash อายุ slash ขอเรียนฟรีเดี๋ยวจะมีน้องแอดมินพาเข้าเรียนสองชั่วโมงสิ่งที่ต้องเตรียมตัวนะคะ เตรียมสมุดปากกาโทรศัพท์มือถืออินเทอร์เน็ตของเราให้พร้อมนะคะและตั้งใจเรียนสองชั่วโมงให้จบอย่ากดข้ามนะคะตั้งใจเรียนเลยหลังจากเรียนจบถ้าเราคิดว่าเราไม่ชอบงานนี้ไม่ใช่จริตของเราก็สามารถกดออกจากกลุ่มลบแอปทิ้งได้เลยไม่มีข้อผูกมัดไม่มีการบังคับใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าคุณเรียนสองชั่วโมงนี้แล้วเห็นโอกาสเหมือนที่โค้ชเห็นนะคะคุณจะได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มสอนงานแบบจับมือทำของโค้ช เอ โอ วาย โค้ชสอนให้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ของนะคะในหน้าออนไลน์มือใหม่ TikTok รวมถึงสิ่งที่โค้ชจะให้เป็นพิเศษเลยก็คือในเรื่องของสัจธรรมการตื่นรู้นะคะพลังความยิ่งใหญ่ที่มันซ่อนอยู่ในตัวคุณคุณไม่เคยรู้มาก่อนนะคะทุกๆคนมีพลังอำนาจศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเองทั้งหมดนะคะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเนี่ยโค้ชแบ่งปันให้แบบฟรีๆเลยอันนี้คือโค้ชได้ร่ำเรียนมาแล้วก็เราใช้กฎตรงนี้แหละในการดำเนินชีวิตนะคะและมันสามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักความสุขสุขภาพนะคะอ่าหรือว่าสายสัมพันธ์หรือว่าธุรกิจคุณสามารถ เอาตรงเนี้ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ อันนี้คือเป็นของขวัญชิ้นพิเศษที่โค้ชอยากจะมอบให้กับทุกๆคนค่ะนะคะ แล้วก็เจอเจอกันในกลุ่มนะคะสำหรับคนที่เห็นโอกาสเจอกับโค้ช เอ โอ วาย แน่นอนค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ